ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทางลาวพัฒนาของเจ๊ฟองเบียร์ วันที่ สามสิบ ธันวาคม สองห้าหกเจ็ด แนวทางลาวพัฒนางวดนี้วิ่งรูด เจ็ด จอเจ็ดสอง เจ็ดสี่ และ เจ็ดเก้า เม็ดเดียว เจ็ดสาม ชุด สาม ตัว ศูนย์เจ็ดสาม ห้าเจ็ดเก้า และ เก้าเจ็ดสอง ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดย เจ๊ฟองเบียร์
เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ